สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเรามาเจอต้นองุ่นนะคะเดี๋ยวเขาไม่กินนะคะ องุ่นดำอะหวานเจี๊ยบเลยอะเยอะมากเลย แต่เจ้าบ้านไม่กินเลยอะเห็นไหมคะทุกคน โอ้โหองุ่นเยอะมากเลยเห็นไหมคะหวานหวานชิมดูแล้วนะคะ นี่หวานมากเลยอะแต่ไม่แต่เขาไม่กินน่ะโอ้โหนี่ได้เอ่อโลสองโลได้นะคะ ดูช่อนี้ดูช่อนี้นะคะโอ้ทำไมเขาปล่อยไว้อย่างเงี้ยอือหือ ถ้าเป็นเมืองไทยไม่เหลือแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนเห็นไหมเยอะมากเลย โอ้โหถ้าเป็นเมืองไทยนะคะ ไม่เหลือตั้งแต่วันที่ห้อยออกมาข้างล่างแล้วนะคะ ถ้าห้อยมาอย่างนี้เราสามารถเก็บทานได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะบอกเลยว่าถ้านอกบ้านนะสามารถเก็บรับประทานได้นะคะ แต่ก็อย่างว่านะคนที่นี่เขาไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> โอ้ยดูเด้แต่การที่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องเอเก็บของกินเหมือนบ้านเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะเดินเส้นทางนี้นะคะ เข้าในตัวเมือง สังเกตได้ไหมคะ ทุกที่จะแบบว่าไม่ค่อยสะอาดนะคะ ถนนเหมือนแต่ก่อน เพราะว่าเป็นช่วงใบไม้ผลิคุณเก็บยังไงมันก็ไม่สะอาด เพราะว่ามันจะมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็ยังไม่ยังไม่เหลืองทุกใบนะคะ เราก็ต้องทำใจนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ยังเหลือเยอะนะคะ นี่เราจะมาทางลัดนะคะ <laughs> เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เอาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะ นานๆจะได้เดิน แต่ก็เดินบ่อยนะคะ แต่ว่านี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่โซนในเมืองนะคะ ก็ ตรงนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ประมาณนี้ แต่แต่ที่มันดีอย่างก็คือมันมีนี่มีแดดนะคะ มีแดด ก็นี่แหละเขาบอกว่าถ้ามีแดดมันก็ทุกคนก็สามารถออกมาเดินตากแดดได้นะคะ นี่ก็เห็นไหมคะในถนนนะคะ ก็เข้าแล้วก็มีทางลัดนะคะ ก็เป็นอะไรที่สบายอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราต้องทำหน้าที่เดินนะคะ ก็เดินดีดีก็ดีเหมือนกันนะคะ เราได้คุยกับอ่าอ่าทำอะไรหลายๆอย่างของเราเองด้วยเนาะถ้าเราอ่าปั่นจักรยานมาเราก็ไม่สามารถจะถ่ายทำอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมได้นะคะ นี่ก็เป็นโซนในตัวเมืองนะคะ ก็ไม่นานก็ถึงนะคะ ไม่นานก็ถึงนะคะ ก็จะมีซอยเล็กซอยใหญ่นะคะ ก็แปลกแตกต่างกันนะคะว่า อ่าช่วงหน้าหน้าร้อนกับหน้าหนาวเนี่ยมันจะ ผิดแปลกกันตรงที่ว่า ความสกปรก เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ จะให้ทุกคนดูโซนนี้สวยไหมคะ นี่เป็นที่เก่าแก่นะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะคะที่ อ่าเวลาใคร ตอนเย็นๆเลิกงานมาก็จะมาทำนะคะ นี่ตัวนี้เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะเขาปล่อยน้ำทิ้ง สังเกตนะคะเขาปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะคะ นี่ เขากลัวจะถ้าเป็นน้ำแข็งนะคะมันจะแตกได้นะคะเพราะที่ตรงนี้เป็นเป็นที่โชว์ของ ของน้ำพุนะคะ นี่ก็เคย ลงคลิปไปแล้วนะคะว่าตรงนี้คืออะไรนะคะแต่ที่ที่เห็นเห็นอยู่ก็คือ ตอนนี้น้ำหมดแล้วนะคะเพราะว่า เขากลัวจะว่าถ้ามันหนาวแล้วก็ความสกปรกของใบไม้ดูต้นไม้ต้นนี้ ยังเหลืองแล้วก็ปลิวด้วยนะคะก็เราก็ต้องเข้าใจนะคะว่า เอ่อ ดูดูวิวตรงนี้สวยไหมคะ เนี่ย เป็นบ้านนะคะเป็นบ้านแต่เขาก็เพ้นเพ้นนะคะ นี่ดูความสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห อย่าว่าแต่เราเลยนะคะดู เห็นไหมคะ เป็นบ้านนะคะเป็นบ้านเนี่ยสังเกตไหมคะแล้วก็เขาก็ทำแบบ อ่า ก่ออิฐก่อปูนสวยงามมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลยนะคะ อยากดูใกล้ๆนะคะอยากดูใกล้ๆว่ามันเป็นแบบไหนนะคะเป็นเป็นซีเมนต์หรือว่าเป็นอะไร อือหือ อ๋อมันเป็นแล้วก็เขา painting ไงคะทุกคนคือมันเป็นอ่าเป็นตัวบ้านแต่ว่าเขาก็ อ่าลงพื้นสีแล้วก็ เอาภาพวาดขึ้นมาโอ้โหดูเหมือนของจริงเลยแต่ก็สวยงามมากนะคะทุกคน เนี่ยมีคุณยายอ่าสาดน้ำมาข้างนอกนะคะเห็นไหมคะโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมาก มีภาพวาดนะคะ แค่ลงสีประกอบให้ดูสวยงามนะคะก็เป็นบ้านที่ เก่าแก่แบบน่ารักน่ารักนะคะ โอ้โห นี่ ก็มีเอ่อ เป็นบ้านสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยสวยงามมากนะคะเนี่ยมีเด็กด้วยมีคนนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยเห็นไหมคะทุกคน นี่ สวยงามมากเลยค่ะ คุณยายก็ออกอ่าหน้าต่างนะคะสมัยก่อนก็จะมีแบบนี้อยู่นะคะ เห็นไหมคะเป็นเป็นเป็นภาพที่อ่าบ้านทั้งหลังนะคะ ทำได้สวยงามมากเลยนะคะโอ้โห ก็เป็นอะไรที่สีสันของ อ่าอ่าที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็หลายๆท่านก็อาจจะมาทำอ่าถ่ายวิดีโอหรือว่า อ่าทำ อ่าคลิปสวยๆนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงๆ เห็นไหมคะ มีเด็กด้วยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่สมัยก่อนของที่นี่นะคะ ก็เอาภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ